สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันชื่อนางสาวธนิดาวงษาชม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้องที่ 2 เลขที่ 17 ค่ะ โดยหัวข้อที่วันนี้ดิฉันจะนำมาพูดกับเพื่อนๆก็คือ ซื้อเฟรนช์ฟรายไซส์ใหญ่สุดของแบรนด์ไหนจึงจะคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ เนื่องจากว่าเรามีงบที่จำกัด แบรนด์ที่จะนำมาเปรียบเทียบก็จึงมีเพียงแค่ 3 แบรนด์เท่านั้นค่ะ ก็คือ KFC Burger King แล้วก็ McDonald's ค่ะ โดยเราจะทำการพิสูจน์และเปรียบเทียบความคุ้มค่าโดยวิธีการทางคณิตศาสตร์อย่างง่ายๆค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปรับชมต่อกันได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเราก็จะต้องเดินทางไปซื้อเฟรนช์ฟรายของแต่ละร้านกันก่อนนะคะ ก็จะไปกันทั้งหมด 3 ร้านเลยค่ะ เฟรนช์ฟรายไซส์ใหญ่สุดของ Burger King ก็จะราคา 115 บาทค่ะ ส่วนของ KFC ก็จะราคา 55 บาทค่ะ ของ McDonald's ราคาจริงๆก็จะอยู่ที่ 158 บาทค่ะ และวัสดุอุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องมีก็มีดังนี้ค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องชั่งน้ำหนักของภาชนะชั่งของเราก่อนค่ะ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 213 กรัม แล้วต่อไปเราก็จะชั่งน้ำหนักของปริมาณเฟรนช์ฟรายของแต่ละแบรนด์เลยค่ะ แล้วก็มาถึงกันที่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็จะมาเปรียบเทียบความคุ้มค่าของแต่ละแบรนด์กัน โดยจากการที่เราได้ทำการซื้อแล้วก็ชั่งก็จะได้ข้อมูลดังนี้ เราก็จะนำมาเปรียบเทียบโดยราคาต่อหน่วยค่ะ ก็จะมีสูตรคือราคาส่วนด้วยน้ำหนัก ก็เราก็จะมาเริ่มกันที่แบรนด์แรกคือ KFC 2 Burger King 3 McDonald's ค่ะ สำหรับ KFC ราคา 55 บาท น้ำหนัก 117 กรัม เราก็จะได้ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 0.47 บาทค่ะ 2. Burger King ราคา 115 บาท น้ำหนัก 172 กรัม ก็จะได้ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 0.669 บาทค่ะ 3. McDonald's ราคา 158 บาท น้ำหนักอยู่ที่ 260 กรัม จะได้ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 0.6076 บาทค่ะ จากผลสรุปทั้งหมดก็จะได้ความคุ้มค่ามากที่สุดก็คือ KFC ค่ะ เพราะว่ามีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 0.47 บาท รองลงมาก็คือ McDonald's เพราะมีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 0.608 บาท และอันดับสุดท้ายความคุ้มค่าน้อยที่สุดก็คือ Burger King ที่มีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 0.669 บาท
ก็ทีนี้ทุกคนก็ได้ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าซื้อเฟรนช์ฟรายไซส์ใหญ่สุดของแบรนด์ไหนถึงจะมีความคุ้มค่ามากที่สุด ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังกันจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ